วันที่ 23 กันยายน 2563 นางสาวสิริรักษ์ ตั้งวรปัญญากุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลำปาง มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดลำปาง จัดกิจกรรมให้บริการประชาชน เนื่องในวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงแรงงานประจำปี 2563 โดยสำนักงานให้บริการคลินิกแรงงาน เพื่อให้ประชาชนได้ปรึกษาปัญหาด้านแรงงาน พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการตอบคำถามชิงรางวัล ณ องค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ตำบลร่องเคาะ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง โดยมีผู้ใช้บริการจำนวน 55 คนค่ะ